ช่วงนี้อยากกินเนื้อ แต่ว่าไม่มีอะไรให้กินเลยเพราะว่าล่าไม่ได้ ช่วยคิดหน่อยดิ นั่นดิ ถ้าเกิดจะไปล่าปลามันก็เบื่อแล้วกินเนื้อปลากินแบบกินจนเบื่อแล้วอยากกินเนื้ออย่างอื่นมั่งเนอะเนื้อนกเนื้อค้างคาวอะไรเงี้ย ว่าปะ เองไม่เบื่อแต่ตูนี่สิเบื่อโคตรเบื่อเลยอยากจะล่าอย่างอื่นเนี่ยแต่มันล่าไม่ได้ดิพวกนกเนี่ย แล้วต้องทำยังไงดี เออใช่ ใช่แล้วพูดถูกมันต้อง craft ใช่ครับนี่ครับมันต้อง craft ครับผม นะครับหมดความอดทนแล้ว air tank เหรอไม่ใช้นะครับ เราจะมา craft spear gun กันเลยเนี่ย <laughs> เราจะไม่ใช้ประโยชน์จาก air tank แล้วครับผมนะครับ ออกซิเจนเหรอไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วในถังเนี่ย craft แม่งเลย นี่แต่ โอเคต่อไปก็ครับลูกธนู เอ้ย spear gun ดิ นี่ arrow โหใช้เชือกหนึ่งด้วย เชือกไม่เท่าไหร่แต่ใช้ไม้สองเนี่ยดิ รู้เปล่าไม้ช่วงนี้เนี่ยโคตรขาดแคลน ขาดมากถึงมากสุด เชือกมันไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าไม้เนี่ยดิโห เองใช้ไม้เยอะไปไหน เอ๊ะราคาไปกี่ดอกเนี่ย 1 2 3 4 5 6 6 ดอกนะครับ6 ดอก 7 8 9โอ้ได้10 ดอกพอดีเป๊ะ10ใช่ป่ะ10 ดอกเอ้ย มีที่ใส่อยู่ด้วยก็11 11 ดอก นะครับซึ่งเราจะไปล่าเนื้อกันมั่งแล้วนะครับก็คือพวกเนื้อนกหรือว่าเนื้อค้างคาวเนื้อฉลามอะไรเงี้ยคือเราเบื่อพวกเนื้อปลาแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็คุยกับวิลลี่มาวิลลี่คือใครครับคือคนที่มันนั่งอยู่อะไรครับ เนี่ยตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกตัวเองหลอนๆนะครับ เริ่มหลอนๆ นะครับเหมือนเรื่องแคสวีเลยทีเดียว อย่าอันนี้ผม craft แล้วนะไอ้ผ้า bandage เนี่ยก็ไอเศษผ้าที่เหลือครับผมเอามา craft เป็นผ้า bandage แล้ว พอดีถ้าเกิด craft fire torch เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะไม่คุ้มนะเพราะผมลองใช้ดูนะ แล้วก็ถ้าเกิดใช้ไปสักคืนเนี่ยมันจะมีการหมดด้วยนะก็คือมันเอามาจุดต่อไม่ได้ ผมคิดว่ามันควรจะต้องเอาไปเติมน้ำมันแน่ๆเลยผมนะครับแล้วก็มันถึงจะสามารถจุดต่อได้ครับ เพียงแต่ว่าถังน้ำมันเนี่ยเรายังไม่เจอเลยนะก็เลยไม่ craft ก่อนดีกว่า นะ เนื้อหมูไหม คืนนี้ นี่3หลอดแล้วด้วยกินเนื้อหมูกันนะครับ โอ้ ไม่ตาย โอ้โห2 ดอกโคตรอึด มีหลบ มีหลบมีฉลับหลบเฮ้ยอย่างนี้เอาลูก spear gun ตูไปไหน อ๋อต้องเล็งด้วยไม่งั้นยิงไม่ได้ เฮ้ยถ้าเกิดยิงถูกหินนี่มันหักเลยนะครับเพราะงั้นต้องระวัง อย่าให้มันถูกหินเด็ดขาด โอ้โหวิ่งโคตรเร็ว นี่ลูกหมูแน่เลยเนี่ย เอล โดนเปล่า ไม่รู้เดี๋ยวไปไหนแล้ว3 ดอกไม่ตาย โอ้โหปักหลังอยู่เลยนั่น อึดไปแล้ว <laughs> อึดไปแล้ว โอ้โห โคตรตายยาก เก็บ ปูด้วยปูด้วย ปูบอกแค่นี้ยังต้องใช้ spear gun เลยเหรอ บอกโทษทีพอดีคนมันติดมันไปหน่อยโอเคเอามีดมา วันนี้เราจะกินเนื้อหรูกันนะครับกินเนื้อหมูแล้วก็เนื้อปูนะครับ ซึ่งเนื้อปูเนี่ยเป็นระดับมีเดียมนะครับก็คือเนื้อเพิ่มได้เยอะอ่ะนะ ส่วนเนื้อหมูนี่ยังไม่แน่ใจครับว่าเพิ่มระดับมีเดียมหรือเปล่านี่ครับเนื้อปู เพิ่มมีเดียมเลยนะ แต่ว่าที่แน่เนื้อหมูมันแล่ได้2 ครั้งละมั้ง ประมาณ 2-3 ครั้งนี่แหละ แล่ไป โอเค ใช่แล่ได้2 ครั้งครับ ได้เนื้อระดับมีเดียมสุดยอด มันจะเพิ่มได้เยอะนะครับ ส่วนปัญหาก็คือถ้าเกิดเราย่างเนี่ยเราก็ต้องกินให้หมดภายใน2 วันนะครับเพราะไม่งั้นเนื้อมันจะเน่านะครับ เพราะงั้นเราเลยต้องคราฟอันนี้ครับผมนะครับที่ลมควัน นะฮะที่ลมควันเนี่ยจะอยู่ได้นานครับ ไม้สติ๊ก โอ้ใช้6เราใช้สักเกลี้ยงเลย ไปหามาจากไหนแล้วเนี่ย ไม้สติ๊ก6เนี่ยผมคราฟไอ้ที่กรองน้ำเพิ่มแล้วด้วยนะ ดูเดี๋ยวคราฟไว้ซะเยอะเลยรับรองว่าเราจะไม่ขาดแคลนเรื่องน้ำแน่นอนนะครับ เราจะเป็นชายที่ไม่ขาดน้ำครับ ชายไม่ขาดน้ำ อ่ะต้นมะพร้าวสักต้นแล้วกัน ขี้เกียจไปตามหาที่เกาะอื่นแล้ว ประเดี๋ยวพอลมควันเสร็จเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาของที่เกาะอื่นกันนะครับ ผมรู้สึกว่าเกาะฝั่งนู้นเนี่ยจะยังไม่เคยไปเลยนะเกาะทางด้านหลังเกาะเราเนี่ยครับ โอเค เฮ้ยแล้วก็ไปครับ ที่รมควัน ทิ้งไปก่อน เดี๋ยวมันต้องเหลือไม้แน่ๆอ่ะทิ้งหินไปด้วย แล้วก็คราฟ ที่ลมควัน มันวางได้แค่ตรงนี้ครับแต่ว่ามันเอียงเอียงแปลกๆเนอะ มันดูไม่ค่อย balance กันเลย แต่ว่าถ้าเกิดจะให้เราทำแคมป์ไฟใหม่เนี่ยเราก็ต้องไปหาไม้มาใหม่ด้วย เดี๋ยวดูที่ว่าไม้พอหรือเปล่า ไม่พอผมถ้าเกิดเราอยากจะทำแคมป์ไฟใหม่เนี่ยก็ต้อง ไปหาไม้ใหม่โอเคครับเลยแล้วกันตรงนี้แหละเนอะย่างได้เหมือนกัน ก็ได้อยู่นะก็ได้แหละได้ <laughs> แค่รูปการวางมันไม่ค่อยสวยหน่อย ก็ช่างมันไปไรเนอะวิลลี่มันชื่อวิลลี่นะครับเนี่ย วิลลี่เอ้ยวอลลี่ วอลลี่ นะครับ จริงแล้วมันคือวิลสันนะครับใน Cast Away นะครับในหนังเรื่อง Cast Away นะเพียงแต่ว่าเขาไม่สามารถเอาชื่อมาใช้ได้นะครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอเคเอาเนื้อมา วางไว้ จุด ทาถูทาถู เฮ้ยหมู เอ็งมาเหมือนอยากถูกฆ่าไงไม่รู้นะตรงนี้เนี่ย สงสัยไม่อยากอยู่ แต่ปล่อยไปก่อนนะครับ เดี๋ยวแม่งหมูหมดเกาะ แล้วมันจะอยู่ไม่ได้ โอเคสเปียร์กัน ผมถือป้าย ไปเกาะฝั่งนู้นกันครับ ยังไม่เคยไปเลยเนี่ยแต่ว่ามันยังเหลืออยู่แน่นอนลองดูในแมปดูแล้วนะ ยังเหลืออีกประมาณสัก 4-5 เกาะครับฝั่งนู้นน่ะแยกย้ายกันแบบกระจัดกระจายกันไปนะ โอเค ไปล่องเรือ ส่วนการลมควันนั้นเราก็ต้องรอนะครับรอนานก็ใช้ได้อยู่นะก็รอนานอยู่ผมก็เลย คิดว่าน่าจะไปหาของที่เกาะอื่นก่อนดีกว่านะครับแล้วก็ค่อยกลับมา แล้วก็นี่นะครับถ้าเกิดเราจะค้นพบเกาะใหม่เนี่ย มันจะต้องมีหมอกก่อนนะครับเนี่ยเป็นหมอกอย่างเงี้ย แล้วก็แสดงว่าเราเนี่ยก็จะกำลังค้นพบเกาะใหม่นะฮะ เกาะใหม่ไอซ์แลนด์ใหม่ นะครับนู่นโอ้ไปดูไปดู มันต้องไปดู เฮ้ยเอ้ยตรงนู้นเห็นลางๆอ๋อนู่นไงอนุเกาะเก่าครับ ยังไม่ใช่เกาะใหม่ เฮ้ยนู่นนะครับแล้วก็มีเกาะอยู่ข้างหลังเกาะนี้ด้วยนู่นนู่นนู่น เห็นมาแต่ไกลเลย เกาะนู้นก็น่าสนครับเดี๋ยวขอเกาะนี้ก่อน ถึงจะเป็นเกาะเล็กแต่ว่าก็อาจจะมีของทรัพยากรนู่นไงแทบ ของ โอเค พามาไม่เยอะเนี่ยดีแล้วเพราะเรามาเพื่อรูทของครับ คืนพามาเยอะเดี๋ยวของมันเต็มเกิน หินก็เริ่มรู้สึกเยอะนี่ไม้ ต้องเก็บครับต้องเก็บไม้เนี่ยถัง อีกแล้ว ถังเยอะเกินไปแล้วที่บ้าน นี่แทบจะเอาไปขายได้เลย ตัดจุ๊บ โอเคแล้วก็ตัด ต้นเล็กๆอีก2ต้น แล้วก็คราฟเชือก แจ๊ะ ได้2ที่พอดี ไปเกาะข้างหลังกัน ยังว่างอยู่ ตอนนี้ที่ยังไม่เจอเลยนะก็คือไอ้นั่นนะครับไอ้ที่สูบฉีดเรือนะ เราต้องหามันให้เจอก่อนนะผมแล้วเราถึงจะสามารถสร้างเรือแบบเป็นเรือเครื่องได้นะ ก็คือจะขับไปแบบโคตรเร็ว ไม่ต้องมาลอยอืดอย่างนี้ อย่างนี้ก็เรียกลอยอืดนะ อืดเหนื่อยเฉยไอ้เกาะนู้นรู้สึกว่าเคยไปเลยนะ คุ้นๆครับคล้ายครับคา แต่ว่าฝั่งซ้ายนี่มันมีหมอกก็แสดงว่าต้องมีเกาะแน่นอน ลองไปดูครับ ต้องไปดู นู่นนะครับ เกาะใหม่ โอ้ดูท่าทางแล้วน่าค้นหามากครับ มีต้นไม้สูงอย่างนี้แสดงว่าต้องมีเรืออยู่แน่นอนนะครับต้องมีเรือที่ว่าจมอยู่อะหรือว่าไม่ใช่ดิต้องเรือเกยตื้นอะไรเงี้ยนู่นไง เห็นเรือมาไกลๆเลย ถ้าเกิดเกาะไหนที่มันมีต้นไม้สูงๆอย่างเงี้ยก็แสดงว่าอาจจะมีเรือนะครับ เจอเครื่องยนต์นี่เหมือนกับเจอขุมทรัพย์ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ร่องรอยของการถูกเปิด เฮ้ยมาแล้วเหรอ เฮ้ยจำไม่ได้แล้วเนี่ยไอ้เกาะนี้เนี่ย ร่องรอยของการถูกเปิด ประตูก็เปิดคาไว้เลย ของก็โดนลูทหมดเลย เอ้ยมาตอนไหนแล้ววะ จำไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดจำไม่ได้อย่างนี้ก็แสดงว่าไอ้เกาะนี้เนี่ยผมน่าจะเคยมานานแล้วแหละ น่าจะมาวันแรกๆในเกมเลยทีเดียวโอ้โหมีที่ save ด้วย แสดงว่ามีพักไว้นาน มีพักเกาะนี้ไว้นานแน่ๆ โอ้โหคาตาที่ save คาตา มีไม้โอ้หินเยอะแฮะ ถ้าเป็นงี้ก็แสดงว่าเคยมาผมแต่ว่าแค่มาแวะเฉยๆแน่ๆเลย ก็คือแวะผ่านมาอะไรเงี้ย แบบไม่ได้มาดูจริงๆจังๆ เดี๋ยวต้องมาดูอีกที กล่องนี้ก็ยังไม่ถูกเปิดโอ้โหผ้าก๊อตหายากอยู่ด้วย ชัวร์ป้าก็แสดงว่าเกาะนี้เนี่ยผมแค่มาดูเผินๆเฉยๆครับ ขนาดกล่องเนี่ยยังพลาดเลยเนี่ย แต่ว่ามันก็สีเนียนนะ เนียนตรงไหนเห็นกันตรงๆ โอ้พลาดได้ยังไง ผมพลาดได้ยังไงครับเนี่ยเฮ้ยตรงนู้น มีละลอกคลื่น มันต้องมีของ มีเรือสิไม่ใช่มีของ เรือลำใหญ่หรือเปล่าโอ้ลำเล็ก แทบจะเป็นซากเลยด้วย ไม่มีกล่องครับ โอ้เสียใจ เสียใจจุงเบย โอ้โอ้โอ้ มีไหม ลองดูรอบๆเกาะครับ สรุปนะครับก็คืออัปเดตเวอร์ชันใหม่เนี่ยผมคิดว่าเรือที่จมอยู่ใต้น้ำเนี่ย มันคงจะไม่มีแล้วนะครับมันคงจะมีแต่ พวกเรือที่อยู่ตามเกาะนะครับ ซึ่งก็น่าเศร้านะครับสำหรับเกม Stranded Deep เนี่ย นะ ตัดต้นใบยูคาแล้วก็นี่อ๋อไม่ใช่ ไอ้ต้นไม้พวกนี้เนี่ยมันตัดไปก็แทบจะเสียเวลานะเพราะมันได้ทีละ2ท่อน2ท่อน นะครับ ครับไปก่อน ครับเชือก2เส้น ตัดไปเลยแล้วกันไหนๆก็มาแล้ว เรามาเพื่อฟาร์มไม้อยู่แล้ว โอเคผมตอนนี้นะครับขวานเจ๊งไปแล้วครับ เจ๊งต่อหน้าต่อตา เพราะงั้นเรามาหาอะไรกันต่อดี อุ้ยน้ำหิวเร็วมากครับแป๊บเดียวหิวแล้วเนี่ย โอเคงั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ได้ของไปเยอะแหละนะกลับบ้านดีกว่านะงั้น กลับบ้านกลับบ้าน รำคาญเสียงค้างคาวมากครับ เราเคยผ่านเกาะนี้มาด้วยเหรอ เราเคยมาเกาะนี้ด้วยหรือ เราเคยมาเกาะนี้ด้วยเหรอครับเนี่ย เคยผ่านมาด้วยเหรอ ทำไม <laughs> มันไม่ค่อยคุ้นตาเลยเว้ย มันดูเหมือนเกาะใหม่มีถังด้วย เราเป็นเกาะใหม่วะเนี่ย ถังก็ยังไม่ได้เก็บไปด้วยเนี่ยครับ เอาแล้วเอาแล้ว อย่าบอกว่าหลงอีกแล้ว มีไม้โอ้โหแถบเยอะมาก ชัวร์ป้าครับเกาะใหม่ <laughs> เกาะนี้เป็นเกาะใหม่แน่นอน เนี่ยตู้หลงอีกแล้วเหรอ เฮ้ยนู่นหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ผมว่ามันไม่น่าใช่เกาะนู้นครับ เกาะนู้นน่าจะเป็นเกาะที่เราไปมา งั้นก็แสดงว่า เนี่ยก็ต้องตรงไปฝั่งนี้อีกเกาะหนึ่ง ต้องตรงไปฝั่งนี้อีกครับ ถึงจะถึงบ้านเรา เฮ้ยอย่าบอกว่าหลงอีกแล้วนะ คงไม่นะ โอเคมา เดี๋ยว นี่มัน <laughs> อันนี้มันเกาะเก่าดิว่ะเฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้ว อะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โหกลับมาเกาะเก่า อะไรวะ นี่หลงถึงขั้นนี้เลยเนี่ย ตูไม่ใช่เพื่อนโซโลสักหน่อย เฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวหิวน้ำแล้ว <laughs> ขวานก็ไม่มี นี่ต้อง craft stone tool กันเนี่ย เอา ครับ ของเต็มอีก ทิ้งไปก่อน เอา เดี๋ยวทิ้งอะไรดี spear gun ไปก่อนชั่วคราวเดี๋ยวกลับมาเอา <laughs> โอ้ stone tool โอ้โห 4-5 อัน ไม้ plank โอ้โหนี่มันของ rare ตั้งนี้ก่อนเลย นี่ไง หิวน้ำแล้ว stone tool โอ้โหไม่แน่ครับ แม่งเอ้ย หลงยาวแล้วทีนี้ ไปไงมาไงหลงกลับมาที่เก่าครับเนี่ย สงสัยตัวเองเกาะนี้คงมีของกินนะ ไม่มีนี่ มีเว้ย มีสัก2ลูกดิ ไม่มีครับมีลูกเดียว ลงไปเกาะใหม่ไม่ว่านะ โอเคอยู่ได้อีกสักวันได้สักพัก มันไม่ใช่สักวันแหละ โอเคไปนี่ครับ แล้วก็อันนี้คือเกาะที่เราเจอนะครับตอนแรก แล้วก็ต้องไปฝั่งนู้นใช่ป่ะ นี่ครับมันคนละเรื่องกันเลย รู้สึกไหมครับ รู้สึกว่าเกาะนี้มันแปลกๆไหมครับ ทำไมหินมันเยอะอย่างนั้น ทำไมหินมันเยอะอย่างนั้น ทุนเรา โอ้โห หลงแบบชั่วฟ้าดินสลาย อันนี้เดี๋ยวเบรกเงียบ เกาะนู้นก็ไม่ใช่ครับดูนะครับเรือลำใหญ่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันไม่ใช่แน่นอน นู่นเอ้ย นู่นก็ไม่น่าใช่อีก นู่นล่ะ ตรงนู้นเกาะเล็กตรงนู้นเกาะ อันนู้นเลยครับชัวร์ชัวร์ปั๊บ ใช่เลย ชัวร์ใช่เลย เป็นคนปกตินี่ตายเลยครับแม่งลอยอยู่กลางทะเลนี่เป็นวันเลย เป็นวันยามค่ำคืนก็ลอยอยู่อย่างเงี้ย โอเคครับถึงแล้วครับ เกาะนี้แหละชัวร์ป้าบ 1,000,000%ถ้าเกิดเป็นคนปกตินี่ตายไปแล้วครับแม่งลอยข้ามวันข้ามคืนเลยทีเดียว อยู่กลางมหาสมุทรที่หนาวเหน็บด้วย โอ้ นี่ขนาดตัวอยู่ในบ้านเองยังหนาวขนาดนี้แล้วนี่ลอยอยู่กลางทะเล ถึงสักที แล้วก็เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงดังกริ๊งด้วยนะก็แสดงว่าเนื้อเนี่ยก็คือรมควันเสร็จแล้วนะครับ ก็ถูกสิครับ ไปสักข้ามคืนอย่างนี้ยังไม่เสร็จก็บ้าแล้ว โอเค ได้ของมาก็เยอะอยู่ ไฟยังไม่หมดเหรอ เอาไม่ใช่ เสียงอะไรครับหมูแน่ๆเลย นี่หมูมันติด เสียงหมูมันเดิน มาดูสิเนื้อ โอเคครับลงควันเสร็จเรียบร้อย ทิ้งไม้ทิ้งอะไรไปได้ไม้มาเยอะเลยทีเดียว ใช้จนเบื่อเลยทีเดียวครับ ไม่ครับและไอ้ลูก spear gun เนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าฉลามเนี่ยแทบจะไม่เจอเลยนะ ฉลามก็มีน้อยลงครับโอ้โหไม่มันเลยอะอัปเดตใหม่นี้มันมีแต่อะไรที่แบบทำให้ความสนุกเนี่ยมันลดน้อยลงเลยนะ จริงๆครับผมไออัปเดตใหม่เนี่ย แต่ก็นั่นเหอะนะ คนสร้างเขาสร้างอย่างนี้แล้วก็เล่นๆไปครับ เรามีหน้าที่เล่น อันนี้น้ำทะเลเททิ้งซะ ซีครับน้ำซีน้ำทะเล Empty bucket empty โอเคไม่ล่วง เพราะกว่าจะตั้งได้ลำบาก นั่นนี่ โอเคดื่มน้ำสักหน่อย อึ๊ก ทิ้ง โอเคเรียบร้อย แล้วก็ถึงเวลาเด็กครับ กิน เนื้อดำมะเร็งจับแน่ๆเลย กินอีก เพิ่ม2หลอดเต็มแล้วโอ้โหเพิ่ม2หลอดเลยครับ มันคือระดับมีเดียมระดับเพิ่มเยอะนะครับ โอเคดูซิว่าไม้เรามีเท่าไหร่ ไม้เรามี เรามีอยู่29ครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะ จากที่ไปล่ามาทั้งวันไปหามาทั้งวันดิ save ก่อนกว่าจะกลับถึงบ้านได้ เหนื่อยเนวิลลี่ โอเคครับผมสำหรับเกม Stranded Deep นะครับ part นี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้ต่อ part หน้านะฮะ